บริหารส่วนตำบลสนามชัยนะคะ ก็ส่งเสริมให้เด็กรักษาความสะอาดนะคะ โดยการให้เด็กๆทำความความสะอาดด้านหลังอาคารของศูนย์พัฒ
กิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสา เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสา โดยการทำความสะอาดบริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย หมู่ที่ สอง ตำบลสนามชัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี
เก่งมากเลยอ่ะ ไปเก่งไม่ต้องร้องแล้วเลิกร้องแล้วครับคนเก่ง
พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย
ตรงนี้ให้สะอาด เพราะว่าช่วงเนี้ยเชื้อโรคมันเยอะ เราต้องถูด้วยแอลกอฮอล์เนี้ยผ้าเนี้ยปุ๋ยซักแอลกอฮอล์แล้วนะ เราก็ต้องถูไว้ให้สะอาด ตัวไหนชอบตัวไหนก็ถูไว้เนี่ยพอเราสะอาดแล้วเราก็นั่งได้โอ้น้องนายเก่งมากถูแบบเนี้ย เออหันไปให้พี่เขาดู
กิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสา เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนบ้านดอนโพ ได้จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสา โดยการทำความสะอาดภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนบ้านดอนโพ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนบ้านดอนโพ หมู่ที่ หก ตำบลสนามชัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี
เดี๋ยวไปล้างมือเดี๋ยวก็มาเอามงกุฎเด็กดีใส่หัวเลย ไป ล้างมือล้างมือล้าง พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนบ้านดอนโพ เย้